ป้องกันโรคโควิด-19
อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ พบกับรายการเยาวชนสื่อชุมชน กับดิฉันบิสมินดอลอค่ะทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการใน EP นี้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนชุมชนบ้านสนิง กับกิจกรรมการฉีดวัคซีนของชาวตำบลบาราเฮาะนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศไปกันเลยค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ฉีดยาเพื่อป้องกันโรคโควิด-19 เพื่อในตัวเราเองและก็ในครอบครัวให้ห่างจากโรคโควิด-19 นี้เพื่อให้ชุมชนได้รวมละหมาดที่มัสยิดแต่ละมัสยิดก็เลยวันนี้ทางกำนันบาฮาก็ช่วยกันปรึกษากับโต๊ะอิหม่ามให้ประกาศที่มัสยิดบอกว่าวันนี้ไปสาธารณสุขมาร่วมกันช่วยกันฉีดวัคซีนเพื่อแสดงความร่วมมือของกำนันบาฮาก็ขอบคุณทางสาธารณสุขและก็กำนันบาฮาที่ปรึกษาให้โต๊ะอิหม่ามประกาศโดยเหตุนี้อัลฮัมดุลิลละห์
ก็คือมีความสุขที่ได้เห็นภาพแบบนี้ก็คือประชาชนให้ความร่วมมือลงทะเบียนวันนี้ที่พร้อมที่จะฉีดนะเกือบ400 คนอ่ะ390 กว่าสูงอายุและพวกคณะกรรมการมัสยิดเป็นนำร่องไงเป็นการรณรงค์ของพวกเราก่อนตามบนบาราเคาะ
ก็วันนี้นะครับตำบลบาราเฮาะเราได้ ทำการฉีดวัคซีนนะครับ607 แล้วก็ผู้นำศาสนานะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างแล้วก็นำร่องให้เกิดความปลอดภัยในตำบลเรานะครับผู้นำศาสนานายกอบตนะครับกำนันนะครับประชุมแล้วก็ ไปช่วยนะครับประชาสัมพันธ์ชี้แจงนะครับให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ รับทราบถึงสถานการณ์โควิดปัจจุบันร้ายแรงถึงขนาดไหนถึงกัน กับว่าถึงเสียชีวิตนะครับก็เลยวันนี้นะครับก็ตำบลบาราเฮาะถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์พ่อแม่พี่น้องหรือผู้นำศาสนาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ ก็สิ่งที่สำคัญก็คืออยากจะให้ทุกคนได้มีความรับผิดชอบเพราะว่าเราจะอยู่ในสังคม ต่อไปแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับทำให้ พ่อแม่พี่น้องนะครับเกิดความเข้าใจมากขึ้นแล้วก็ให้ความรับผิดชอบมากขึ้นก็อยากจะฝากนะครับในเรื่องของ ปัจจุบันนี้ทุกวันนี้นะครับมันเป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับที่เราต้องฉีดวัคซีนเพราะว่าเราดูในสถานการณ์หรือว่าจะเป็นต่างประเทศหรือในประเทศไทยหรือเราแล้วก็ใน3จังหวัดเรามันเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับเพราะว่า ผมดูหลายท่านหลายคนที่เสียชีวิตไปบุคลากรที่มีคุณภาพของเราก็เสียดายนะครับ ก็ อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ในตำบลผมแล้วก็ที่อยู่ทางบ้านนะครับ อยากให้พวกเรานะครับฉีดวัคซีนให้เร็วขึ้นนะครับขอบคุณครับ
สำหรับตอนนี้หมดเวลาแล้ว ในตอนหน้าเราจะพาไปพบกับเรื่องราวอะไรนั้นฝากติดตามด้วยนะคะ